สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เรามาเย็บผ้าถุงกันนะคะ นี่แบบนี้นะคะ หลังจากที่อ้อยสร้างไปแล้วนะ อย่างที่บอกอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเย็บนะคะ อันนี้เป็นแบบผ้าถุงที่ไม่มีขอบนะ เป็นขอบในตัวค่ะ แบบนี้นะคะ นี่เราเวลาเราหลบเราก็จะหลบแบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่ มีในคลิปนี้ก็จะมีวิธีการบอกการเย็บเกล็ดนะคะ แล้วก็การหลบขอบแบบนี้ควรหลบแบบไหน แล้วก็การเย็บช่วงนี้ค่ะ เนี่ยควรผ่าเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะติดเอว เกี่ยวตะขอเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เชิญไปรับชมขั้นตอนการตัดเย็บผ้าถุงตัวนี้กันได้เลยค่ะ ค่ะก็มาดูการเย็บเกล็ดนะคะ ขั้นตอนการเย็บเกล็ดนะ เดี๋ยวคลิปนี้อ้อยจะลงการเย็บเกล็ดให้ดูด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ที่อ้อยขีดมาแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะ เวลาเราจับเย็บเนี่ยเราก็จับเส้นกลางนี่ค่ะ จับเส้นกลางอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จับแล้วก็ลูดเย็บเย็บ เย็บจากหัวลงเนี่ยจากข้างบนลงมาข้างล่างโดยที่ให้ปลายเกล็ดเนี่ยมันเลี้ยวหายไปนะคะ อย่าทำให้มันเป็นกระจุกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะไม่เลี้ยวไม่สวยนะคะ มันจะเป็นกระจุกกระจุกนะ แล้วก็ปล่อยด้ายยาวเลยค่ะเดี๋ยวอ้อยจะมา เนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะเย็บตัวหน้าหลังก่อนนะคะ ส่วนอีเกล็ดด้านในเนี่ย ส่วนเกล็ดด้านในเนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะมาขีดแต่งให้อีกนิดนึง พอดีลืมไปว่าข้างในมันเหลือเยอะเห็นปะเนี่ยจากตะเข็บข้างตรงนี้เห็นปะตรงนี้มันเหลือเยอะไงเนี่ยตะเข็บข้างตรงเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะเห็นปะเส้นสีแดงเนี่ยทีนี้ไอ้เส้นที่อ้อยขีดชัดๆเนี่ยมันคืออยู่ด้านใน เดี๋ยวอ้อยจะมาขีดแต่งเพิ่มเกล็ดอีกนิดนึงเพราะว่ามันเห็นปะมันใหญ่ไปอ่ะพอเขาตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวมันจะไปกองอยู่ข้างหลังเกินไปค่ะ อีตรงชิ้นป้ายนะ เดี๋ยวอ้อยจะเก็บเกล็ดให้มันมากเพิ่มเป็น3เกล็ดนะคะ เดี๋ยวเอาเรามาดูนี่ก่อนนะ แบบว่าลืมไปเนี่ยเวลาทำงานมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะว่าแก้ไขไปเฉพาะหน้าว่าบางครั้งเราลืมไปไง ก็นี่ไป แต่ถ้าใครสั่งไปเทิร์นเดี๋ยวอ้อยทำดูให้นะคะ ก็จะดูไซส์เป็นเกณฑ์นะคะสำหรับคนเอวใหญ่30ขึ้นไปก็ทำตามเหมือนที่อ้อยทำลงให้ดูนะคะแต่ตัวนี้อย่างที่บอกเขาเอว25เองค่ะ เย็บก่อนนะ เย็บเกล็ดหน้าก่อนนะคะ เย็บเลยนะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาขีดแต่งเส้นในกัน เพิ่มเกล็ดอีกเกล็ดนึงเท่านั้นแหละ ตัวเขาเล็กไง มันจะได้ไม่ต้องเหลือผ้าเยอะ อ้าว เกล็ดที่1นะคะ นี่คือเราอยู่เกล็ดชิ้นหน้าอยู่นะ นี่ค่ะ เกล็ดที่1มันก็จะเย็บเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะเลี้ยวหายมาค่ะเนี่ย เลี้ยวหายไป เดี๋ยวเรามาผูกกันนะคะ เกล็ดที่1ผ่านไป เกล็ดที่2เกล็ดที่2 เนี่ยค่ะหลังจากที่อ้อยเย็บมาแล้วนะคะก็จะเย็บเกล็ดตามนี้นะ เนี่ยตามนี้ค่ะก็คือเกล็ดหน้าเกล็ดหลังนะคะก็คือเกล็ดหน้า2เกล็ดตะเข็บข้าง2ข้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเกล็ดหลัง2เกล็ดอย่างเงี้ยนะคะทีนี้อย่างที่บอกว่าอ้อยจะแก้ไขตรงนี้อีกนิดนึงนะสำหรับคนเอวเล็กนะคะพอดีอ้อยลืมไปว่าอีตรงเนี้ยเห็นปะมันมีแค่2เกล็ดอะแล้วมันผ้ามันเหลือเยอะไงเนี่ยจากตะเข็บข้างมันเหลือเยอะเห็นนะอ้อยจะแบ่งเป็น3เกล็ดแล้วกันนะคะเพราะว่ามันจะได้แบบว่ายังไงอะ มันจะได้มองดูกระชับแล้วผ้ามันตรงนี้มันจะได้ไม่เหลือมากนะคะอ่ะจากแพทเทิร์นที่อ้อยขีดอ่ะตรงนี้นะที่จำได้เนาะเนี่ยที่เราอยู่เนี้ยที่เป็นตะเข็บข้างตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวสรุปแล้วเกล็ดเนี้ยอ้อยจะเอานะคะเกล็ดเนี้ยยังเอาเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเรามาแบ่งเพิ่มเนี่ยตรงนี้อย่างนี้นะนี่เพิ่มอย่างนี้ค่ะ นี่ให้มันสามจังหวะให้มันได้ตรงนี้สรุปเกล็ดเนี้ยเราไม่เอาขีดแต่งใหม่นะคะสำหรับคนเอวใหญ่ทำได้อย่างนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกกับผ้าไม่อยากต้องการให้มันเหลือเยอะไงตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะไปค้ำอยู่ตรงข้างหลังแบบมันจะเลยข้างไปไงนี่ก็ยังถือว่าเลยข้างอยู่นะเพราะตัวเขาเล็กไงคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวอ้อยจะขีดแต่งอย่างนี้นะเป็นสามเนี่ยก็คือเป็น3จังหวะอย่างเงี้ยค่ะ แบ่ง เป็นช่องนะเพราะฉะนั้นเราจะมาขีดกันเลยนะ นี่ค่ะจากข้างเราเส้นเดิมนะตรงนี้เราวัดแบ่งเลยแบ่งครึ่ง เนี่ยเราก็วัดว่าช่องนี้มันเท่าไหร่เอาสักประมาณ4นิ้วก็ได้ สักประมาณ3นิ้วครึ่งอะ3นิ้วครึ่งนะคะ อ่ะแล้วทีนี้ก็ขีดเกล็ด1นิ้วใช่ไหม อ่ะแล้วก็วัดไปอีก3นิ้วครึ่ง แล้วก็ขีดเกล็ด1นิ้ว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็จะเอาสรุปแล้วเส้นนี้เราไม่เอาละ เราเอานี่ใหม่เพราะว่าเราจะเอาให้มันเกล็ดให้มันมากกว่านี้หน่อย เกล็ดยาวเท่าไหร่5นิ้วครึ่ง5นิ้วครึ่งนะคะนี่ขีดมาใหม่ นี่เราจะเอาเป็นเกล็ดนี้สรุปแล้วข้างในนี้จะเป็น3เกล็ดนะคะ นี่ค่ะก็5นิ้วครึ่งนะคะ ขีดนี่ เราก็จะได้อันนี้ก็คือสรุปเราไม่เอานะคะก็คือเราจะทำให้มันเพิ่มขึ้นให้มันกระชับมากกว่าเดิมมันจะได้ไม่เหลือตรงเอวเยอะนะคะเหมือนกัน นี่ค่ะหลังจากที่อ้อยเย็บนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นปะตอนแรกที่อ้อยแก้ไขว่าเปลี่ยนเป็น3เกล็ดนะคะ เนี่ยเปลี่ยนเป็น3เกล็ดข้างในนะคะจากตะเข็บข้างนี่นะเนี่ยด้านในค่ะ ก็สรุปแล้วเกล็ดเนี่ยจากตอนแรกที่เราเป็น8เกล็ดใช่ปะ8เกล็ดก็เพิ่มอีกเกล็ดหนึ่งก็เป็น10เกล็ดค่ะก็รวมเกล็ดสะโพกด้วยอีก2เกล็ดก็เป็น12เกล็ดนะคะผ้าถุงตัวนี้นะ ก็อย่างที่บอกว่าที่อ้อยขีดเพิ่มเนี่ยเพราะว่าพอมาดูแล้ว มันเหลือข้างในเยอะน่ะแต่สำหรับใครที่เอวน้อยๆ20กว่าเงี้ยไม่ถึง30เนี่ยบางครั้งผ้าหน้าผ้าเนี่ยมันมาเม็ด80ใช่ปะประมาณเม็ด80อะ เนี่ยเมื่อเราพับอันนี้เนี่ยตัวนี้อ้อยก็พับเย็บไปเพราะว่าคือยังไงอะคือเขาตัวเล็กอยู่แล้วไงแล้วขี้เกียจเปลี่ยนด้ายโพ้งไงเพราะว่าด้ายโพ้งดำเดี๋ยวอ้อยจะทำ ผ้าถุงตัวสีดำไงก็เลยว่าจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนอ้อยก็เลยพับเย็บอย่างเงี้ยเลยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวอ้อยจะมาเย็บต่อกันนะคะก็คือนี่บอกอธิบายเฉยๆว่าถ้าสำหรับใครที่เอวน้อยๆอ่ะแล้วไม่อยากให้ผ้ามันเหลือข้างในอ่ะ ผ้ามันเหลือข้างในเยอะน่ะเพราะว่าเราสามารถตัดข้างออกทิ้งก็ได้นะแล้วก็เอาไปทำขอบค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยขอบก็หมดเลยนะเนี่ยขอบข้างบนเนี่ยใช้ไม่ได้นะต้องเอาผ้าอย่างอื่นหลบขอบนะคะเพราะว่าเราจะหลบเป็นผ้าโค้งๆไงนี่มันเหลือตรงๆไงมันเหลือเท่านี้นะแต่ที่อ้อยไม่ตัดทิ้งให้เพราะว่าคือถึงเขาตัวเล็กอะแต่เวลาก้าวเดินของแต่ละคนไม่ว่าจะอ้วนหรือจะตัวใหญ่อะก็คือการก้าวเดินอะเดี๋ยวมันไม่สะดวกอีกเพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราล็อกช่วงล่างไงอ้อยก็เลยไม่ได้ตัดทิ้งทีนี้ก็เลยมาแก้ปัญหาด้วยการเก็บเกล็ดเพิ่มอะมันจะได้แบบมันไม่ไปเหลือข้างในเยอะอะไปเหลือตรงช่วงเอวเยอะนะคะก็เดี๋ยวอ้อยไปรีดนะคะก็เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนของการหลบขอบนะก็คือเนี่ยแล้วเราก็เย็บผ่าตรงนี้8 นิ้วครึ่งใช่ป่ะเดี๋ยวจะมีทำให้ดูนะคะก็อ่ะหลังจากที่อ้อยเย็บเกล็ดเสร็จแล้วนะคะก็จะมีปลายเกล็ดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ผูกมันค่ะผูกอย่างนี้นะ อย่างที่บอกว่าวิธีของอ้อยนี่ไม่เคยเย็บย้ำเลยค่ะเพราะว่ามันย้ำแล้วมันไม่สวยนะผ้ามันจะเป็นกระจุกหรือบางวันหนึ่งผ้าถุงตัวเนี้ยเขาอยากจะทำเป็นไซส์คนอื่นอ่ะวันหนึ่งอ่ะเขาเบื่อเขาใส่เงี้ยเขาให้คนอื่นไปอ่ะคนอื่นอยากไปแก้งานอะไรเงี้ยเขาก็เลาะออกง่ายค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ย้ำปลายเกล็ดไว้นะเพราะว่าการย้ำปลายเกล็ดเนี่ยมันจะทำให้ผ้าเสียค่ะเวลาเรามาเลาะนะเพราะว่ามันจะแบบมันเลาะยากไงอ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยไปรีดนะคะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนของการเข้าขอบเนาะ อ้าวเรามาทำกันต่อนะคะนี่ค่ะหลังจากที่อ้อยรีดเกล็ดมาแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะรีดเกล็ดนะอย่างที่บอกอ่ะเนี่ยเย็บเกล็ดไปเนี่ยแล้วก็รีดเกล็ดไปค่ะก็คืออะไรที่มันเป็นกลางหลังอ่ะ ก็คือหันเกล็ดเข้าหากันนะคะกลางหน้ากลางหลังอะหันเกล็ดเข้าหากันค่ะเวลาเราเย็บเกล็ดนะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยกลางหลังอย่างเงี้ยค่ะก็หันเกล็ดเข้าหากันเงี้ยค่ะทีนี้เราจะมาขีดแต่งเอวค่ะหลังจากที่เรากิ้งอ่ะเส้นกิ้งอ่ะนะเส้นกิ้งอันเนี้ยนะที่เรากิ้งตามเส้นเนี้ยค่ะเส้นข้างล่างเนี่ยนะ เนี่ยเส้นเนี้ยค่ะที่เรากิ้งเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะมาขีดตัดออกนะคะ อ้าวทีนี้เราก็จะมาขีดแต่งแล้วก็ตัดให้เหลือครึ่งนิ้วตัดให้เหลือครึ่งนิ้วค่ะ นี่นะคะขีดตามเส้นที่ว่าเรากิ้งเลยไม่ใช่เส้นไอ้นี่นะเนี่ยตัดอย่างเงี้ยเนี่ยมาอย่างเงี้ยค่ะ ตัดให้เหลือครึ่งนิ้วมันจะได้ไม่เหลือไอ้นี่นะข้างบนนะคะ เนี่ยขีดแต่งไปค่ะแต่งไปตามเส้นที่เราขีดกิ้งอ่ะ เพราะนี่เราเย็บแล้ว ข้างล่างเนี่ยที่เราขีดกิน1 นิ้วนะเราก็ขีดกิ้งไปอ่ะตัดทิ้งเลยทีเนี้ยมันเหลือเยอะ ตัดให้เหลือประมาณ1กระเบียดอะค่ะเนี่ยนะคะ แบบ1กระเบียดหรือ1 เซนก็ได้ เนี่ยอ้อยก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะเนี่ยตัดไปนะคะ นี่ทีนี้เราจะมาจับชิ้นป้ายกันค่ะชิ้นป้ายอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นป้ายขวาทับซ้ายนะคะ นี่แล้วก็เส้นสันทบที่เรากิ้งไว้เนี่ยที่เรากิ้งไว้ตรงป้ายหน้าเนี่ยเราก็จับมันค่ะ จับอย่างนี้นะแล้วก็มาชนกับข้างค่ะ มาชนกับข้างอีกฝั่งหนึ่งนะนี่เราก็ดูว่าชิ้นข้างอยู่ตรงไหนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ผ้าถุงตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเห็นปะเนี่ยก็จะได้ตามนี้เนี่ยก็จะมาชนข้างพอดีเนี่ยนึกภาพออกใช่ปะ เนี่ยตอนแรกเลยมันเป็นอย่างนี้ไง นี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยที่อ้อยพับแบบพับมาเนี่ยค่ะ เนี่ยจะมาชนกับเนี่ยค่ะมาชนกับข้างเนี่ย มาชนกับข้างเนี่ยของเนี่ยค่ะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแพทเทิร์นเนี่ยนะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยก็เนี่ยค่าเท่ากันนะคะเนี่ยตรงนี้เห็นปะที่เปิดเนี่ยก็คือชิ้นนี้นั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเรามีเพิ่มเติมที่ว่าเย็บเกล็ดเพิ่มตรงนี้3 นิ้วเพราะว่าตรงนี้เห็นปะคือตรงนี้มัน2 2 2เย็บเกล็ดเพิ่มตรงนี้3 3 เกล็ดอะเพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกอะข้างในอ้อยขีดน้อยไปเพราะว่าลืมไปว่าเขาตัวเล็กไงนานๆเจอเอว25งง <laughs> นี่นะก็อย่างนี้ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยเข้าใจนะนึกภาพออกนะเห็นปะผ้ามันก็ยังเหลืออยู่ค่ะการที่เราไม่ได้ตัดผ้าเพราะว่าอย่างที่บอกอะพอเราตัดผ้าน้อยถึงเขาตัวน้อยแต่เวลาเขาเดินกลัวเขาก้าวไม่สะดวกไงเพราะว่าคือตรงนี้มันจะต้องถูกเย็บติดไงนี่เราก็นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จับมันค่ะ จับมันนะคะตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปเย็บเนี่ยไปเย็บเนี่ยไอ้ตรงจากเส้นเนี่ย เว้นไว้8 นิ้วครึ่งค่ะเพื่อให้ใส่สะโพกลงนะคะจากเส้นเอวที่เราขีดเก็บเนี่ย8 นิ้วครึ่งค่ะ นี่8 นิ้วครึ่งนะตรงนี้ก็ติ๊ก8 นิ้วครึ่งค่ะ8 นิ้วครึ่งแล้วเราจะไปเย็บอีตรงข้างล่างติดกันนะ ตรงข้างล่างเนี่ยแต่มันถ้าเย็บอย่างนี้นะเย็บหมายถึงแบบนี่กลับอย่างนี้ เดี๋ยวก็คือไปเย็บติดนะก็คือมันจะติดอย่างเงี้ยนะเนี่ยติดอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะแล้วตรงนี้มันก็จะเปิดเดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะแต่ว่าอ้อจะสอนอีตรงนี้ก่อนว่าอีตรงเนี่ยที่ว่าเราเป็นเส้นที่ว่าเรารีดทบไว้เนี่ยข้อเสียของการที่เรามาแต่งเกล็ดทีหลังอะเกล็ดมันชอบหลุดอย่างเงี้ยเราต้องไปย้ำมันหน่อยนะเนี่ยหรือว่าเราจะตัดก่อนก็ได้แต่การตัดก่อนอะ มันจะทำให้ เส้นบางทีมันแหว่งไงเพราะว่าผ้าที่เราเผื่อไว้บางทีมันแหว่งเนี่ยบางทีเรามาตัดทีหลังมันชอบแบบเนี่ยมันชอบหลุดอย่างเงี้ย ก็ไปเย็บย้ำหัวมันหน่อยนะคะ ทีนี้เรามากล่าวถึงตรงนี้ต่อนะที่ว่าอีตรงป้ายเราอะเราก็จับป้ายตรงเนี้ยค่ะจับให้มันได้กันเนี่ยเท่ากันนะ เท่ากันเอาผ้าน่ะริมเท่ากันเลยเพราะเมื่อกี้เราเจียนเท่ากันอยู่แล้วไง เราก็จับมันค่ะ จับเท่ากันนะ นี่ หลังจากที่เราไปเนี่ยเกล็ดของเราบางอันมันหลุดเราก็ไปเย็บย้ำมันพอเย็บย้ำเสร็จปุ๊บเราก็มาเนาเนี่ยตรงเนี้ยติดกันค่ะเนี่ยเพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นชิ้นที่เปิดไงตรงนี้นะอ้อยอธิบายตรงนี้เลยนะคะก็หลังจากนั้นเราจะมาทำขอบกันค่ะลบขอบนะคะก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าผ้าถุงแบบนี้มันคือผ้าถุงที่ โค้งๆหน่อยเนาะเนี่ยขอบมันจะไอเนี้ยพอเราเย็บเลยเห็นปะเกล็ดมันจะโค้งๆหน่อยเนี่ยเอวมันจะโค้งๆค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำขอบเนี่ยเราจะใช้ผ้าตรงหลบมันไม่ได้ไงเพราะว่าช่วงตรงนี้มันจะใหญ่กว่าไงเพราะว่าข้างบนมันจะเล็กข้างล่างมันจะใหญ่เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ผ้าโค้งๆอ่ะหลบมันเหมือนกันค่ะแล้วเวลามาพับเย็บลงไปอ่ะมัน จะพอดีค่ะเนี่ยค่ะอ่ะทีนี้เราก็จะจับผ้าเนี่ยค่ะเนี่ยจับสันทบของไอ้เนี้ยนะเนี่ยตรงเนี้ยให้มันได้ครึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยจับไอ้ตรงที่ว่าตรงป้ายเนี่ยมาจนกับตรงรอยผ่าข้างในเนี่ยอย่างเงี้ยให้มันได้รอยโค้งอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเราจะเอาแบบว่าตำแหน่งของมันว่าเพราะว่าเราจะเอาครึ่งเอวของมันอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเราก็วางค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผ้าชิ้นนี้มันเหลือน้อยไงเนี่ย มันเหลือน้อยค่ะของเจ้าของเขาอะมันเหลือน้อยอ้อยก็เลยเอาเศษผ้าเนี่ยค่ะ ที่เป็นผ้าทำกระเป๋านะพอดีว่าสีมันเหมือนก็ไม่ต้องใส่กรงใส่กาวอะไรนะเพราะมันหนาอยู่แล้วไงเนี่ย เดี๋ยวเราหลบไปอะไรไอ้ชิ้นตัวมันก็หนาอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเราวางนี่ค่ะวางเลยค่ะเนี่ยจับผ้าเนี่ยแนวไหนก็ได้นี่ว่าแนวเฉลียงผ้ามันเหลือแนวนี้พอดีไง ก็นี่ค่ะ วางอย่างนี้นะคะอ่ะวางไป ให้มันได้ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยให้มันเอาเราจะเอาอีตรงโค้งตรงเอวเนี่ยนะ เนี่ยเราจะเอาโค้งตรงเอวเนี่ยค่ะ ให้มันได้นะ อ่ะเนี่ยดูสิ เนี่ยจับเอวโค้งเนี่ยโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราจะเอาไอ้ตรงขอบบนมันนะจับสันทบตรงเนี้ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยนะคร่าวๆนะ ไม่ต้องนี่มาก เอาอย่างเงี้ยก็ได้อะจะได้ประหยัดผ้าขยับขึ้นมาหน่อย เราก็จะได้โค้งแหละตรงเนี้ย เราก็จะได้โค้งๆเลยค่ะเนี่ยให้ตรงนี้มันชี้ๆขึ้นมาหน่อย มันจะได้โค้งๆเนี่ยมันจะได้ผ้าข้างล่างมันจะได้เยอะด้วยไงอ่ะถ้าเราโค้งมากเท่าไหร่นี่ก็วางไปอ่ะพอแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะ นี่ค่ะ นี่นะเราก็เผื่อหัวท้ายไว้สักหน่อยนึงนะ อ่ะตัดเจียนเท่ากันเลยค่ะเท่ากับขอบข้างบนเลยนะของเนี้ยไปอ่ะ ตัดเท่าเลยคร่าวๆอ่ะตรงนี้ผ้ามันเหลือเยอะเราก็ปล่อยมาทิ้งไว้ก่อนนะยังไม่ต้องไปตัดมันหลังจากนั้นเราก็เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเห็นปะมันจะได้โค้งๆมาอย่างเงี้ยเห็นปะเวลาใส่มันจะพอดีอ่ะเราก็ตัดเสื่อมประมาณ2 นิ้วค่ะ เนี่ย2 นิ้ว2 นิ้วกว่าค่ะแล้วแต่ผ้านะมันจะได้โค้งๆไงเห็นปะ ถ้าใครสั่งแพทเทิร์นเดี๋ยวอ้อยทำให้เสร็จนะมันจะประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวอ้อยทำไปให้นะคืออย่างนี้ค่ะคือเป็นกระดาษไปให้ก็ทุกคนไปวางได้เลยค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ไม้บรรทัดมันจะไอ้นี่ไงเนี่ยมันก็จะโค้งๆมากกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นอ้อยชอบใช้ตัวมันถ้าเกิดว่าเราทำเองอะนะแต่สำหรับใครที่สั่งแพทเทิร์นอะเดี๋ยวอ้อยทำให้อย่างนี้นะคะนี่เห็นปะมันจะโค้งออกมาอย่างเงี้ยค่ะเห็นปะ มันจะโอบสวยมันจะเป็นแบบเข้าเลยอะแล้วตรงนี้ผ้ามันจะเยอะไงมันจะไม่เหลืออ่ะเดี๋ยวดูนะคะ ว่าอย่างไรกันนะนี่อย่างงี้อ่ะป้าเย็บเย็บเย็บทีนี้จะมาหลบขอบกันค่ะ เราจะมาหลบขอบกันนะ ก็อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้ที่อ้อยทำให้ดูก็คือเนี่ยอ้อยก็ไปเย็บติดแล้วนะคะ นี่เย็บผ่า8 นิ้วครึ่งนะคะนี่ตรงนี้อย่างที่เล่าให้ฟังกันนะ นี่ตรงนี้ก็เย็บล็อกไว้แต่ยังไม่ได้รีดเพราะว่าเดี๋ยวเราไปรีดพร้อมกับหลบขอบนี่นะคะนี่ตรงนี้อ้อยก็จับเนี่ย2ชิ้นนะที่มันเป็นด้านป้ายเห็นปะ นี่จับชนกันเจียนให้มันเหลือ1กระเบียดค่ะแล้วเราก็ตามนี่ไปเลยนะ1กระเบียดกว่าๆนะแล้วทีนี้ เราก็ เย็บกันค่ะเย็บขอบนะคะโดยที่เอาไอ้ขอบโค้งๆของเราเนี่ยวาง เอาด้านนี้ขึ้นมาด้านโชว์ขึ้นมา แต่ขอบของเรานี่เอาด้านไหนก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้รีดกาวไงนี่กาวเนี้ยค่ะเอาด้านที่มันโค้งๆข้างบนเนี่ยนะเนี่ยที่เป็นเอวเนี่ยวางไปค่ะวางนะคะ เผื่อสักประมาณ1นิ้วจากตรงเนี้ยเอาไว้พับเย็บตรงนี้ไงตรงหัวมันนะ ทีนี้ก็เย็บไปเลยค่ะ ตามเส้นเดิมของเราเลยตามเส้นกิ้งเส้นเนาของเราเนี่ย ที่เราเย็บติดไว้เนี่ย ย้ำ ไป นี่ค่ะเกือบหมดเลยนะไอ้ผ้าเวลาเราตัดขอบอะเผื่อหัวท้ายไว้เยอะก่อน พอมันเหลือเราค่อยมาตัดทิ้งมันตัดให้เหลือประมาณ1นิ้วนะคะเราก็จะมากดอีกทีนึง กดเนี่ยค่ะกดล้มตะเข็บนะเวลาเรารีดมันจะได้ง่ายๆนะคะ ล้มตะเข็บนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ หลังจากที่เราหลบแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่จ้า นี่นะ เห็นไหมเนี่ย เราก็ไปรีดมันค่ะ รีดล้มลงไปนะคะ นี่ อย่างนี้ นี่ ล้มไปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับเย็บตรงหลบขอบกันประมาณ1 นิ้วนะคะ นี่1 นิ้วหรือ1 นิ้ว1กระเบียดนะคะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวเอาไปรีดก่อนนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดมันมองดูตึงๆเราก็ขีบมันได้นะไอ้ตรงโค้งๆเนี่ยขีบหน่อยก็ได้นะ แต่ไม่ต้องขีบเยอะอะไร แบบมันไม่เหมือนเข้าคอยนี่ไง โอ้โหนี่ดูดิหนาตึ๊บตับไปหมดเลยนี่ โอ้ยคิดดูสิมัน5 ชั้นแล้วนะเนี่ย กาวเนี่ยกาวใช่ปะเราอัดกาวใช่ไหมผ้าสองกาวสองเนี่ยพอมันมาทบกันเนี่ย แล้วนี่ผ้านี่อีกเนี่ยเป็น5 ชั้นแล้วเนี่ย มันหนาไง ถึงบอกไงว่าไอ้ผ้าอย่างเงี้ยมันหนา ไปเดี๋ยวไปรีดนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนกดขอบนะ ได้เวลาของการกดขอบแล้วนะคะ นี่แบบนี้นะ นี่ อันนี้อ่ะแกะให้ดูนิดนึง แกะให้ดูนิดนึง หลังจากที่ไปรีดมาแล้ว มันตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะนี่อ้อยก็ไปรีดมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่ะพอดีเห็นว่าผ้ามันเหลืออ้อยก็เลยเอาขอบนิ้วครึ่งค่ะ ก็วัดอย่างนี้เลย วัดอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะจากขอบเนี่ยวัดลงมานิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กเป็นช่วงอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราก็ไม่ต้องไปหลังจากที่เรารีดตรงนี้แล้ว พอเราติ๊กเสร็จเราก็ไม่ต้องไปรีดนะ เราใช้มือเนี่ยจับตามเส้นชอล์กได้เลยค่ะ จับตามเส้นชอล์กได้เลยนะ แล้วมันจะม้วน มันจะไปตามเอวที่เราต้องการเลยค่ะเนี่ยเห็นปะเนี่ยจะไปตามที่เราไอ้นี่เลยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะโอบไปตาม เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่ามันจะไม่เหลือ เพราะว่าเราโค้งขอบเอวไว้ไง เออเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ยถ้ามันเหลือหน่อยหนึ่งอ่ะอ้อยก็เก็บกินนิดอย่างเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยมันความที่มันแบบว่าตรงเนี้ยมันในเนี้ยไง เหมือนกับอ้อยโค้งมากเกินไปอ่ะ เพราะว่าตัวนี้ผ้ามันพอไง นี่ไง ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ กดไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจับไปอย่างเงี้ย เนี่ยถึงบอกไงว่าการหลบขอบแบบเนี้ยใส่มันจะโอบมากกว่ามีขอบขึ้นไปอีกนะ เพราะว่าขอบขึ้นไปเราจะทำแบบขอบตรงไง แล้วมันจะขึ้น มันจะเอวมันจะปิดใส่มันจะไม่กระชับอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูข้อแตกต่างของมันนะ สำหรับใครที่สั่ง pattern ไปนะ ที่อ้อยทำไปให้ เดี๋ยวอ้อยจะทำไปให้2แบบเนาะ ว่า คือใครจะหลบอย่างนี้ก็ได้ เพราะการหลบอย่างเงี้ยอย่างที่บอกอะว่าผ้ามันจะเปลืองมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราหลบขอบตรงเนี้ยผ้ามันไม่พอเราสามารถต่อมันได้นะ ต่อตรงกลางก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาเย็บติดกันนะ แล้วมันก็จะได้เส้นโค้งๆเงี้ย อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่อ้อยทำผ้ามันเป็นชิ้นเดียวกันเลยไง แต่เราต่อมันได้นะ แบบต่อตรงกลางหรืออะไรก็ได้ให้มันโค้งได้ค่ะแต่ถ้าใครจะไม่เอาอย่างนี้ก็คือต่อเป็นขอบผ้าตรงๆมาก็ได้แต่เราก็ต้องหักขอบเนาะอย่างสมมุติว่ายาว33เนี้ย ถ้าเราจะต่อขอบเราก็ต้องวัดมันแค่32ไงเพราะเราต้องต่อขอบขึ้นไปอีก1นิ้วไง เนี่ยตรงเนี้ยการหลบขอบเนี่ยจะเอาขึงนิ้ว1นิ้ว อะไรก็ได้หมดนะนิ้วขึงอะไรก็ได้แล้วแต่ผ้าพอค่ะแต่ตอนนี้บังเอิญผ้ามันพอไงเนี่ยเป็นงานละสวยเนาะชอบมากเลยแบบเนี้ยเนี่ยแล้วมันก็จะบางนุ่มใส่แล้วมันจะเอวกระชับแล้วมันก็นุ่มตรงเนี้ยไม่แข็งกระด้างไงอ่ะมาเย็บกันต่อซะเรา พูดเยอะ นี่นะหลังจากที่เรากัดแล้วอีตรงเนี้ยมันเหลือใช่ไหมเราก็ยัดมันเข้าไปค่ะมันเกินความต้องการของเรา เราก็ตัดมันทิ้งให้เหลือครึ่งนิ้วนะคะนี่ตรงนี้นะนี่ตัดค่ะ ยัดเข้าไป ชึบพับเข้าไปเลย นี่ค่ะจับเข้าไปเลยจ้า เนี่ยให้มันมองดูตั้งฉากกันอ่ะ ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดเลยค่ะ กดด้านในนะกดริมเลยค่ะกดริมแล้วก็คือได้ต้องปรับให้ดีนะเพราะว่าเราจะโชว์ นี่ด้าน เพราะว่ามันจะไปโชว์อยู่ด้านนอกไงเนี่ยเราเย็บด้านในนะคะ ชึบปลาย้ำมานี่ก่อน เนี่ยกดมาเนี่ยเลยค่ะเดี๋ยวโน้มก่อน เนี่ยนะคะเราก็กดมันไปอย่างเงี้ย เนี่ยดูเนี่ยกดอย่างเงี้ยค่ะ ไปเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะไปโอบไปตามที่เราต้องการเลยค่ะ นี่นะคะเนี่ยค่อยๆจับค่ะแล้วก็ปล่อยเข็มหมุดไปแล้วก็เอามือกดมันไว้เนี่ยอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหลืออ้อเหลือติดตะขอไงเนี่ยตอนนี้ถ้ามันมองดูไม่ดีเราก็จับแต่งมันได้นะคะ กดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเย็บไปอย่างใจเย็นแรกๆมันไม่พิ้วหรอกการที่เราเย็บงานแรกๆนะ มันก็จะตะกุกตะกักอ่ะโอ้ยเป็นอะไรก็จะเหมือนอุปสรรคหมดแหละ อ่ะทีนี้เราก็ทำไปนะคะ อยู่อีก2ตัวจะได้ถ่ายคลิปไหมเนี่ย แต่ถ่ายไปทำไปเลยมันช้าเหลือเกิน นี่ค่ะสุดแล้วนะคะสุดแล้วเราก็วกกลับมานิดนึงเพราะตัวนี้มันจะอยู่ชิ้นในนะคะ วกกลับมาเลยจ้านี่จะเป็นงี้ ชึบนี่ค่ะ นี่อันนี้มันจะอยู่ชิ้นในไงเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เราดูสิว่ามันสวยไหมเนี่ยตรงนี้ไม่งั้นมันรูมันเปิดไง เราก็ เย็บกดมันก็ได้ เย็บกดด้านนอกก็ได้จะได้มองรู้เนี่ยเพราะตรงนี้มันจะเป็นตัวเกี่ยวตะขอของเราไง กดเลยค่ะกดริมเลยก็ได้อะ นี่ เสร็จแล้วครับ นี่จ้ะเป็นไงบ้างคะ ก็จะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเหลือติดตะขอนะคะ เนี่ยมันก็จะสวยเข้ารูปเข้าทรงเห็นเปล่า เนี่ยมันจะโอบมากเลยขอบอกนะคะ เนี่ยค่ะตัวกระจิ๊ดเนาะเอว25นี่ ตัวกระจิ๊ดค่ะเนี่ยก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะเวลาเรานุ่งอะถึงเราจะมาเกี่ยวตรงข้างเนี่ยแต่สะโพกมันจะดันมันจะทำให้ป้ายของเราไปออกอยู่ข้างอยู่ดีนะเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะนี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวดูตอนที่เราติดตะขอแล้วนะคะ สวยงามอร่ามแท้แรตะลึงอ่ะไปเดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปนะคะตอนที่ว่าเราติดตะขอแล้วนะเดี๋ยวอ้อยจะสอนติดตะขอนะคะก็คือไม่ได้สอนหรอกเอามาบอกว่าติดตัวไหนก่อนเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่ หลบขอบเสร็จแล้วอ้อยก็มาติดตะขอแล้วนะคะ นี่แบบนี้ค่ะติดเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกคือใช้ตะขอคู่บนติดอยู่ที่ฝั่งที่ว่าเป็นด้านป้ายนะคะติดที่ด้านล่างแต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งนี้ค่ะที่มันเป็นอยู่ข้างในเนี่ยนะเราต้องติดด้านโชว์อย่างนี้นะคะนี่มันจะสลับด้านกันนะในขณะที่อันเนี้ยติดข้างล่างเห็นปะแต่อันเนี้ยต้องติดด้านโชว์เลยค่ะมันถึงจะเกี่ยวย้อนกันได้นะพอได้เอวตามที่กำหนดแล้ว เราก็วัดมาค่ะเนี่ยสายวัดอะวัดมาเอว25 25 25จนมาจดอยู่นี่ตรงนี้ค่ะตะขอตัวนี้25ค่ะเราก็ติดตะขอตัวล่างตัวนี้ เป็นเอว25ตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะได้เอวอย่างเงี้ยเนี่ยเกี่ยวตรงนี้ก่อนหลังจากนั้นพอเราจะติดตัวที่2ตัวล่างนะคะเราต้องจับเนี่ยตรงนี้ให้มันเท่ากันก่อนนะคะ นี่แล้วก็มาติดตัวล่างอย่างเงี้ยค่ะ ติดตัวล่างอย่างนี้นะก็จะได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกี่ยวย้อนกันอย่างเงี้ย นี่ ก็จะเกี่ยวย้อนกันนะคะเนี่ยการที่เราเย็บเกล็ดแบบว่าถอยหน้าถอยหลังแบบบางทีเราเย็บไม่ได้ตรงเป๊ะไงเนี่ยจากตะเข็บข้างที่อ้อยจะเกี่ยวตะเข็บข้างอ่ะมันก็ขยับมานิ้วหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ได้อยู่นะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเราไม่ขยับถึง2นิ้วไง อ่ะเมื่อมันขยับมา1นิ้วไม่เป็นไรนะคะก็ไม่มี อะไรนะคะก็คือบางครั้งการเย็บเกล็ดเห็นไหมบางครั้งเราเย็บเกล็ดเยอะๆน่ะแล้วเราเย็บมันไม่ตรงอ่ะ มันก็จะเนี่ยมันก็จะเยื้องๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะนี่ขั้นตอนการเย็บก็จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ตรงนี้อ้อยก็จะสอยก้างปลานะคะ เนี่ยตรงเนี้ยชายนะคะ แต่ว่าอ้อยยังไม่ได้สอยนะ นี่ให้ดูนี่ก่อนเนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจทางด้านการทำผ้าถุงนะคะ ก็ลองหัดทำไปนะคะสำหรับคนที่สั่งแพทเทิร์นเดี๋ยวอ้อยจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันพฤหัสนะ ก็มีผ้าถุงแบบนี้ก็มีค่ะ บางคนก็สั่งแบบอย่างเงี้ยเต็มเลยก็มี บางคนก็สั่งวางแค่สะโพกก็มีค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ จะทักเป็นไลน์มาก็ได้ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะ ตามเบอร์นี้ หรือว่าบางทีไลน์มันเมมชื่อมันเมมแบบยังไงอะ บันทึกเป็นเบอร์โทรไม่ได้อะตอนหลังเนี่ยอ้อยก็มีเดี๋ยวมี ID ให้นะคะ ก็คือทัก ID มาก็ได้ค่ะ ID ไลน์นะ บางครั้งเราใช้เบอร์โทรอย่างเดียวมันบางทีมันไม่ขึ้นไงอ้อยก็เป็นนะ บางคนลูกค้าบางคนอะ เขาอ้อยก็ลองไอ้นี่ไปนะอ้าวมันไม่ขึ้นนะมันบอกอะไรนะ ไลน์เขาบอกว่าอะไรนะ คุณอะไรนะหมดตัวอะไรนะหมายเลขโทรศัพท์นี้อะไร อะไรไม่รู้เขาบอกว่ามันไม่ได้อ่ะ มันเป็นบางช่วงเลยเหมือนกับว่าเราเหมือนกับบันทึกชื่อมากเกินไปหรือยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวอ้อยใส่ ID ไว้ให้นะคะเนี่ย ID นี้ก็ได้ค่ะ ID Line นะเป็นชื่อเนี่ยค่ะวาสนา624ค่ะก็สนใจงานถึงไม่ซื้อแพทเทิร์นก็ทักมาถามงานได้นะคะเดี๋ยวอ้อยตอบให้นะแต่อยากให้ทุกคนไปเม้นใต้ช่องมากกว่าค่ะแบบมันจะได้ตอบคำถามให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าก็คงจะอยู่กับผ้าถุงอยู่เนาะเดี๋ยวลงให้ดูกันต่อในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ